สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวกคูโบต้า ทุกท่าน อยู่กับผมเช่นเคยกูขับคูโบต้า ชาแนล วันนี้มายินดีกับเจ้าของคุณลุงอาคมครับ วันนี้มาพบกับเจ้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P ฤกษ์งามยามดีครับ ออกจากศูนย์คูโบต้า นี่นะครับ ตามนี้นะครับ คูโบต้า เครือเหลาเจริญสาขาราศีสไลด์ คันเดียวกับเจ้านั่นแหละครับ โอศูนย์เดียวกันกับเจ้า ดี ซี เจ็ดสิบ ถ้ามีโอกาสถ้าใครอยากเห็นไอ้รีวิว ไอ้ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ครับผม วันนี้ เราอยู่กับคอนเทนต์ทำไมต้อง L ห้าสิบ ขั้นแรกเรามาดูสเปคของเจ้า L ห้าสิบ กันก่อนนะครับ L ห้าสิบ มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ใช่ครับ รุ่นเครื่องยนต์ V ยี่สี่ศูนย์สาม M D I แบบเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบตั้ง Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซีซี แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร สองพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที ครับผม เรามาดูระบบส่งกำลังกำลังกันบ้างนะครับ เกียร์หลักเป็นเกียร์แบบ Constant Mate เดินหน้า แปด เกียร์ ถอยหลัง แปด เกียร์ เกียร์เปลี่ยนทิศทางเป็นแบบ Synchro Shuttle เปลี่ยนไม่ต้องหยุดรถ ระบบคลัตช์ เป็นระบบคลัตช์แห้งแบบแผ่นเดียว ระบบเบรก เป็นแบบจานเบรกแช่ในน้ำมัน ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า เป็นเฟืองเฉียงทั้งระบบนะครับ นี่ ครับผมเรามาดูระบบไฮดรอลิกกันบ้าง น้ำหนักสูงสุดที่ปลายแขนยกอยู่ที่ หนึ่งตันสามร้อยกิโลนะครับ อัตราการไหลของน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ที่ สามสิบจุดห้า ลิตรต่อนาที ความเร็วรอบ พี ที โอ ในเกียร์ที่หนึ่ง ห้าร้อยสี่สิบ อยู่ที่ สองพันสองร้อยหกสิบแปด รอบต่อนาทีนะครับ เกียร์ที่สอง เป็นเกียร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ อยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบแปด รอบต่อนาที ระดับความสูงจากพื้นอยู่ที่ สี่สิบ เซนนะครับ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ สี่สิบแปด ลิตร รัศมีวงเลี้ยว อยู่ที่ สองจุดหกห้า เมตร หมายถึงว่าเราเลี้ยวรอบปุ๊บ ความกว้างระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนี้อยู่ สองเมตร หกสิบห้า เซน น้ำหนักตัวรถ หนึ่งตันสี่ร้อยเก้าสิบกิโล ประมาณนี้นะครับ เราดูคร่าวๆกันไปก่อน ครับผม เลิกงามยามดี วันนี้จะทำการผูกแขนรถนะครับ ในช่วงตอนเย็น ทำไมต้อง แอล ห้าสิบ ทำไมต้อง แอล ห้าสิบ การขึ้นอยู่กับการใช้งานมากกว่าครับ การใช้งานส่วนมากบ้านผมก็จะมีไอ้ปลูกมัน ปลูกมันในนา ปลูกมันในสวน แล้วก็นาข้าว ครับผม ในนาข้าว โอ้ย ในนาข้าว ในสวน ใน ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้ ไอ้ มันเป็นพื้นที่แคบนะครับ เป็นพื้นที่แคบ เจ้าของเขาเลยเลือกใช้เจ้า แอล ห้าศูนย์ หนึ่งแปด เอส พี แล้วทำไมต้องเป็นศูนย์นี่ล่ะครับ ทั้งทั้งที่บ้านอยู่สุรินทร์นะครับ บ้านอยู่ติดติดช่องจอม ทำไมต้องเป็นศูนย์นี้นะครับ ถูกใจครับ ถูกใจศูนย์นี้ จากเจ้าคันนู้นแหละครับ ถูกใจเพราะเจ้าคันนี้นะครับ บริการเซลล์ดีมาก บริการ เอ่อ เคลมอะไร เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และต่างๆ ดีครับ คะแนนเต็มสิบให้เก้าเลยครับ เก้าจุดห้า เลยครับ ศูนย์ก็ตั้งอยู่อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ <coughs> เรามาดูของใหม่ครับพี่น้อง นี่นะครับ จาก ที่เคยใช้จริงนะครับ ที่เคยใช้จริง มีตำหนินิดนึงครับ ของรุ่นพวกนี้ คือ หนึ่งละ พี่น้องเอ้ยคลัตช์ถ้าใครเคยเคยขับเจ้า แอล ห้าสิบ คลัตช์ครับ แข็ง แข็งจริงครับ ท่านใดที่ ไอ ทำแล้วไอ ทำยังไงครับให้หายช่วยคอมเมนต์ได้นะครับ สองครับ ข้อเสียของเขา ไถฟางจุดครับ ฟางจุด แป๊บเดียวความร้อน <laughs> ความร้อนขึ้นครับ ต้องจอด จอดแต่ไม่ดับเครื่องนะพี่น้อง จอดไว้สักพักหนึ่ง แล้วเราค่อยดับเครื่องแล้วเราค่อยปัดฝุ่นออกไปต่อครับ นั่นแหละครับ ที่เคยเห็น จะไปเปรียบเทียบกับรถใหญ่ รุ่น M ขึ้นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่านี่เป็นรุ่น L L คือรถขนาดเล็ก นะครับ มีการ์ดกันหม้อน้ำ โลโก้ใหม่นะครับ โลโก้เป็นแบบใหม่ แบบเก่าก็จะเป็นตัวเต็มอะครับ ไม่ตัดหาง <laughs> ไม่ตัดหางแบบนี้ นี่นะครับ ข้อดีอีกข้อ รับรองน้ำมัน บี ยี่สิบ แต่ก็ไม่แนะนำให้ใช้หรอกครับ เพราะว่ามัน ดำไว้ครับ ตามที่เคยใช้มา กองนะครับ ดันดำกองดีเซล นะครับ ผานที่เลือกใช้เป็นรุ่นนี้นะพี่น้อง ดี เอช สองสี่หก เอฟ Heavy Plus สองสี่ก็ ไอเป็นขนาดผาน ยี่สิบสี่ นิ้ว หก คือ หก ใบ นะครับ ของใหม่อะไรก็ดีครับพี่น้อง ส่วนโรตารี่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เราไม่ได้ถ่ายให้ดู นะครับ <coughs> ก็อย่างว่าครับ เราใช้งานแบบไหน เราก็ควรจะเลือกรถให้เข้ากับคน ไม่ใช่ เอาคน เลือกคนไปเข้ากับรถ เออประมาณว่า เราจะไม่ใช้งานแค่นี้ แล้วเราเอารถตัวใหญ่ มันก็ดีอย่างครับ สบายสะดวกสบาย แต่ก็ ราคาครับมันไม่สบายด้วย <laughs> อันนี้เขา เอาแค่ เนี่ยครับ เขาทำสวน ป่ายาง มันข้าว มันในนา ก็มีอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะครับ เขาก็เลยเลือกใช้เป็นเจ้า แอล ห้าสิบ รุ่นอื่นถามว่าดีไหม ดีเหมือนกันครับ ดีเหมือนกันหมดครับ นะครับ ผมเพิ่งเห็นนะพี่น้อง ไอ้ ถังเก็บ อันนี้เป็นแบบ แบบใหม่ครับ แบบเก่าไม่ใช่แบบนี้นะครับ เป็นพลาสติก อันนี้เป็นพลาสติก ทนหรือเปล่าเนาะ <laughs> นะครับ มีช่องช่องอะไรเอ่ย อันนี้ช่องอะไรเอ่ย อ๋อ พี่น้อง นี่นะครับ ช่องอะไรวะ เป็นช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะครับพี่น้องนะ อ้าว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อย่างนี้ก็แจ๋วครับ อันนี้คือมีมาให้จากรถนะครับ เราไม่ได้ไปดัดแปลงอะไรนะครับ อันนี้มีช่อง อันนี้ช่องใส่แก้ว แก้วน้ำนะพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่น้ำไอ้น้ำลำไยนะพี่น้อง <laughs> นะครับ หลอดไฟ ถามว่าดีไหมดีครับ จากที่เคยใช้มา <coughs> ส่วนตัวผมเคยขับ สี่เจ็ด แอล ห้าศูนย์ สี่สิบห้า L ไอ เอ็ม หกศูนย์ แล้วก็มา เอ็ม หกสอง แล้วก็นู่นแหละครับ เจ้าคันนู้นแชมป์ หกสองห้าห้า ครับ นะครับ นี่ครับพี่น้อง ผมเพิ่งสังเกต อันนี้คือ มีแบบกันคลายด้วยนะครับ ของบางคนหล่นหายไปแล้วนะครับ นะครับ กันคลาย คือ คือมันสุดแค่นี้ มันไม่สามารถถอยออกได้อีกแล้ว ก็ดีครับ ดีครับ ทำมาดี นะครับ นี่นะครับ ขนาดใบมีด ขนาดใบเอใบมีดดันดินเป็นใบมีดตาช้าง F รุ่น เอฟ ดี หนึ่งแปดหก เอฟ เหมาะสำหรับแทรกเตอร์คูโบต้าถูกต้องครับ ก็ ดูเอานะพี่น้อง สำหรับท่านใดมีคอมเมนต์ อยากถาม อยากแชร์ประสบการณ์อื่นๆ ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ ติชมได้ทางเรา เป็น แก้วครับ แก้วที่พร้อมจะรับน้ำ แล้วก็รับน้ำไม่มีวันเต็มครับ พร้อมที่จะรับฟังครับ รับฟังทุกปัญหา ทุกข้อแนะนำ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ชมมาถึงเวลานี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อน เจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ก็ สวัสดีนะครับ